สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวชาร์จถ่านที่ต่อเนื่องจากคลิป ครั้งที่แล้วนะครับ คือ 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Liitukala Li 500นะครับ ตัวนี้นะฮะ Liitukala Li 500กล้องอาจจะโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Xtar นะครับ ผมอ่านว่า Xtar นะ มันอ่านว่า Xtar ก็ได้ VC2 นะครับ ราคา 2 ตัวนี้อยู่ที่กรีบาทตัวLiitukala เนี่ย Li 500เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเกือบ500นะครับ ใช้โค้ดนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ร้านด้วยนะครับ มีประกันด้วยนะฮะ ก็คุณผู้ชมไปดูดีๆในเน็ตใน Shopee Lazada นะครับ ก็มีเหมือนกัน ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 250 บาทนะครับ Xtar ตัวนี้นะคุณผู้ชม 2 ตัวนี้ทีนี้ผมจะมาแนะนำว่า เขาเรียกอะไรนะถ้า 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่จบซะทีเดียวนะครับ ไม่จบซะทีเดียวมันจะมีอยู่นิดนึงอ่ะ ที่แบบเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปแล้วกันมาเริ่มกันเลยกับตัว VC Xtar VC2 นะครับ ตัวนี้ชาร์จกับอะไรนะ อะแดปเตอร์ของเวลาคุณผู้ชมไปใช้ชาร์จกับมือถือได้นะครับ ใช้อะแดปเตอร์ของมือถือชาร์จได้นะครับ เพราะว่ามันจะรับไฟเข้ามาที่ 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้กระแสชาร์จมันเขียนไว้ตรงนี้นะครับว่า input 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ 5 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ ทีนี้การชาร์จของมันเนี่ยก็คือว่า มันจะชาร์จเดี๋ยวก่อนนะ มันจะชาร์จที่ฝั่งละเซลล์ละ 0.5 แอมป์นะครับ ก็คือ 500 มิลลิแอมป์นั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ 0.5 แอมป์นะฮะ เพราะว่าเครื่องนี้ รับกระแสไฟเข้าเนี่ยอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับคุณผู้ชม ก็ถามว่านานไหมก็ชาร์จทิ้งไว้เลยดีกว่า <laughs> นะครับ แล้วแต่ความจุของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือว่า เขาสามารถชาร์จได้ตั้งแต่รุ่น 2A นะครับ 2A คือตัวนี้นะ เอ้ย ตัวนี้ 3A 3A 2A นะครับ แต่ เอ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วก็ 18650 ชาร์จได้นะครับ 21700 ชาร์จได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็มาดูข้างหลังก็ได้ อันนี้ผม มันค่อนข้างมืดนิดหนึ่งเนี่ยเขาจะมีบอกตัวเลขเยอะเยอะหลายๆรุ่นมากเลยนะครับ แต่ที่โดยส่วนมากที่คนใช้กันที่ผมมีเนี่ยเขาจะมีรุ่น 3A นะครับ รุ่น 2A แล้วก็รุ่น 18650 นะครับ แล้วก็รุ่น 21700 นะครับ ก็คือสามารถชาร์จได้ แต่ว่า เขาไอ้รุ่นตัวเนี้ย จะมีปัญหาอยู่ที่ 3A กับ 2A นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เนี่ยไม่สามารถชาร์จได้นะครับคุณผู้ชมไม่สามารถชาร์จได้นะ ฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลิเธียมไอออนเนี่ยชาร์จได้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองชาร์จให้ดูก่อน คุณผู้ชมจะได้ตัดสินใจได้ อันนี้ราคา 250 นะครับ Xtar นะ ลองดูกันเนี่ย อันนี้เป็น INR นะครับคุณผู้ชม นี่นะ INR 21700 นะครับ 3.7 โวลต์นะครับ ดูปั๊บเนี่ย มันจะบอกเลยว่า ไอ้ที่เลข0เดี๋ยวเอ้ยสายมันสั้นยังเลยไอ้เลข0ที่แบบมันกำลังกระพริบอยู่เนี่ยคือมันกำลังชาร์จเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นมา1แล้วอันนี้ไอ้ถ่านตัวนี้ผมชาร์จมาจนเกือบเต็มแล้วแหละฉะนั้นมันจะขึ้นเป็น 4.2 โวลต์นะครับ เดี๋ยวก่อนนะหาดูถ่านที่ เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ผมว่ามันไม่ได้ชาร์จนานแล้วแหละนะครับดู อันนี้เต็มแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ต้องขยับให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมชาร์จเต็มแล้วแหละถ้ามันเต็มอย่างนี้นะมันก็จะขึ้นว่า full นะครับ มีตัวไหนเนาะที่มันไม่ค่อยเต็ม เดี๋ยวจินตนาการไปเลยแล้วกัน ตัวนี้ ตัวนี้เต็ม มาดูตัวที่ฐานที่จะมีปัญหานะครับก็คือตัว 3A นะครับตัวนี้เป็น นิกเกิล เดี๋ยวกันนะ ผมโฟกัสให้ดู นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับก็คือ NiMH นะครับตัวย่อของเขานะคุณผู้ชมไปแบบเร็วๆเนาะจะได้ไม่เสียเวลา เนี่ย อันนี้ชาร์จได้แต่ว่าจะไม่บอกค่าความดันของมันนะครับถ่านตัวนี้อยู่ที่ 1.2 โวลต์นะครับแต่เขาจะไม่บอกค่าความดันเขานะครับ ทีนี้มาดูตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะครับขนาด 2A นะครับเนี่ยลิเธียมไอออน ขนาด 2A นะครับ 1.5 โวลต์นะครับ ฝั่งซ้าย เนี่ยเขาได้ขึ้นกระพริบเหมือน เดี๋ยวถอดตัวนี้ก่อน อันนี้มันชาร์จเต็มแต่ชาร์จเต็มจริงๆตัวเข็มเนี่ย ตัวเข็มนะฮะคุณผู้ชมมันจะต้องไปอยู่ที่ 4.2 โวลต์นะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตัวนี้มันใช่มัน 1.5 โวลต์นะครับฉะนั้นเดี๋ยวก่อนนะมันชาร์จเต็มเท่าไหร่วะกี่โวลต์วะ ค่าความดันของมันน่ะ ผมว่าไม่มีถ่านเดี๋ยวขอหาถ่านแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม เดี๋ยวไปเอาถ่านเก่าๆมา มีได้ใช้จน ชาร์จจนเกือบเต็มแล้วว่ะ นั่นแหละ <laughs> มันมีชาร์จจนเกือบเต็มแล้วว่ะเดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีถ่านตัวนี้ น่าจะเป็น นิกเกิลเนี่ย ตัวนี้คือ 1.2 โวลต์ขนาด 2A นะครับนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับเดี๋ยวลองดู คือถามว่ามันชาร์จได้ไหมมันก็ชาร์จได้แต่มันจะไม่บอกความจุนะครับคือคุณผู้ชมต้อง เรียกอะไรนะต้องนั่งสังเกตเอาง่ายๆคือ อันนี้คือ จะบอกว่าเป็นข้อเสียของมันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าให้คุณผู้ชมสังเกตประมาณนี้นะอันนี้ผมก็บอกคร่าวๆนะฮะคือผมก็ไม่ใช่เซียนอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะครบ จบที่เดียว ก็มาดูตัว Liitokala ถามว่าตัวนี้ราคาจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเท่าไหร่250กว่าบาท เกือบ500หรือ500 600มาแล้วแต่ร้านนะครับตัว Li 500นะครับตัวนี้มีดีตรงไหน ตัวนี้สามารถวัดความจุของแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ว่าไอ้แบตเตอรี่ของคุณผู้ชมเนี่ยความจุเนี่ยอย่างตัวนี้ผมวัดมาแล้วนะฮะความจุเขาเนี่ยมัน 1732 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้เนี่ยในสเปคเนี่ยผมถอดมาจากแบตไอ้ power bank นะครับความจุเขาเขียนไว้ว่า 3,000 มิลลิแอมนะฮะแต่ว่าทีนี้มันนานมากแล้วว่าตัวนี้ผมใช้มาแบตเตอรี่ตัวไอ้ power bank ตัวนั้นผมใช้มาประมาณเท่าไหร่6-7 ปีแล้วนะครับฉะนั้นเหลือ 1732 เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมนี่นางแก่ไปปิดแล้วกันมาต่อกันเลยแล้วกันตัวนี้นะฮะตัวนี้คือหน้าจอเขาจะพิสดารนิดนึง คือเราต้องมองทางนี้นะครับคุณผู้ชมจะมีปุ่ม2ปุ่มคือโหมดมี current เพื่อไม่ให้งานเสียเวลาเรามาดูกันเลยแล้วกันช่อง1นะครับคุณผู้ชมผมใช้ตัวไอ้นี่นะ ตัว 3A นะครับฐาน 3A ตัวนี้เป็น nickel metal hydride นะครับ nickel metal hydride นี่นะฮะเห็นไหม1.2 โวลต์นะครับ 1.2 โวลต์นะดูนะฮะคุณผู้ชม เข้ามาปั๊บเนี่ยเขาจะมีไฟขึ้นด้วย 1.2 โวลต์เนี่ยตัวนี้ผมชาร์จเต็มไปแล้วแหละ มันจะเต็มที่ 1.40 โวลต์นะครับ 1.2 โวลต์นะค่า nominal voltage ของเขานะครับ 1.2 โวลต์ถ้าชาร์จเต็มก็ประมาณ 1.40 โวลต์นะครับแล้วมันจะขึ้นว่า N นะครับ END นะก็คือหมายถึงว่า ชาร์จให้มึงเสร็จแล้ว นะครับ ตัวนี้นะ nickel metal hydride สามารถชาร์จได้นะครับคุณผู้ชมมาดูตัว nickel metal hydride นะครับตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมของ Webcell นะ nickel metal hydride นะครับ 1.2 โวลต์ดูสิ เนี่ยอ่ะ ค่าเขาจะตรงเพราะว่าอันนี้มัน 1.2 โวลต์นะครับแต่ว่าค่าเขามาเนี่ย 1.30 โวลต์นะครับก็ถือว่า nickel metal hydride เนี่ยเขารองรับนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะคุณผู้ชม ตัวนี้ 18650 ปั๊บเข้าไป เนี่ยถ้าจะชาร์จเต็ม 4.20 โวลต์นะครับ ของลิเธียมไอออนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ สมมติคุณผู้ชมเอ๊ะถามว่าถ้าชาร์จพร้อมกันทั้ง4ช่องได้ไหมได้นะครับ ตัวนี้ เนี่ยก็ยัดเข้าไปพอเวลายัดเข้าไปเสร็จปั๊บ มันจะขึ้นเลยเป็นช่องที่2ว่ามีถ่านใหม่เข้ามานะฮะ ความจุของแบตเตอรี่ตัวนี้อยู่ที่ 4.0 โวลต์นะครับประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมมันก็จะขึ้นไปเรื่อยถ้าชาร์จเต็มทั้ง4ช่องเนี่ย มันจะจ่ายไฟชาร์จให้กับแต่ละช่องเนี่ย500 มิลลิแอมป์นะครับ500 มิลลิแอมป์นะฮะคุณผู้ชม แต่ทีนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับว่าสมมติเอ้ยฉันมีแค่2ก้อนเนี้ยฉันจะชาร์จได้ไหมได้นะฮะ กระแสเยอะกว่า500มิลลิแอมป์ได้ไหมได้นะครับคุณผู้ชมสมมติมาช่องที่1นะครับมาช่องที่1แล้วก็กดอันนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วลืมแล้วต้องขอโทษเนี่ยอันนี้คือ500มิลลิแอมป์นะฮะคือกระแสชาร์จช่องที่1นะครับ เนี่ยคือดูอย่างนี้นะคุณผู้ชมจะชาร์จไปสัก1เดี๋ยวนะกดค้างไว้ป่ะวะ ลืมละ เอ้ยเดี๋ยวก่อน เอาลืมเลย อ๋อ อันนี้เป็นโหมดของเขามี fast test ด้วยนะครับ แล้วก็มี no เดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชม เอาชาร์จก่อน เนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมต้องกดนี้ค้างไว้ให้มันกระพริบกระพริบอย่างนี้นะ แล้วก็มากดตัว current นี้นะฮะ ปุ่ม current นี้นะ มันก็จะเลือกให้คุณผู้ชมเลือกว่าจะชาร์จเป็น 500 มิลลิเอ้ย300 มิลลิแอมคือต่ำสุดนะครับ 500 มิลลิแอม700 มิลลิแอมหรือ 1,000 มิลลิแอมหรือ 1 แอมแหละเอาง่ายๆนะฮะ คุณผู้ชมจะชาร์จช่องที่1เนี่ยจะชาร์จกระแสด้วยกระแสเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมสมมติ คุณผู้ชมก็ปล่อยทิ้งไว้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยคือมันทำงานชาร์จแล้วนะฮะสมมติจะมาเลือกช่องที่2ปั๊บ ช่องที่2ก็มากดโหมดเนี่ยอันนี้คือ N นี่คือช่องที่2เนี่ยคือมันเต็มแล้วนะฮะ 4.20 โวลต์นะครับถือว่าแบตตัวนี้ ยังไม่เสื่อมนะครับ วิธีการจะสมมติเดี๋ยว เอาก้อนใหม่ดีกว่า นะตัวนี้ เท่าไร อ่ะอันนี้ 4.0 โวลต์นะครับ สมมุติถ้าจะชาร์จเปลี่ยนกระแสชาร์จจาก 500 มิลลิแอมตัวนี้นะครับ ก็กดที่โหมดค้างไว้ให้ตัวชาร์จกระพริบนะฮะ แล้วมากดตัวนี้ตัว current นะฮะ เพื่อเลือกกระแสเนี่ย700 มิลลิแอมหรือจะเอาเป็น 1 แอมนะครับ ถ้าเราเลือกได้แล้วเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยหรือไปกดปุ่มอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่ช่อง 2 นะครับ กดปุ่มอื่นปั๊บ ไม่ต้องกดก็ได้มันเร็วมากเลยนะฮะ ตอนนี้มันชาร์จที่กระแส 1,000 มิลลิแอมนะฮะคือ 1 แอมนี่แหละเนี่ยตอนนี้มัน อันนี้คือ มันตรวจความจุของแบตเตอรี่ก้อนนี้นะฮะคุณผู้ชมคือไม่ได้ชาร์จเร็วขนาดนี้นะ มันกำลังตรวจความจุว่าไอ้ตัวเนี้ยจริงๆ ผมจะชาร์จถ่านพวกนี้ทิ้งไว้แล้วแหละ มันก็เลยขึ้นเร็วนะฮะมันตรวจอยู่ ฉะนั้นอันนี้คือวิธีของมันทีนี้มาดู โหมด test ที่ผมจะบอกนะครับ ไอการวัดค่าความจุของแบตเตอรี่ของเราเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้อยู่นะฮะที่ผมเขียน 1732 เนี่ยก็คือค่าความจุของแบตเตอรี่ตัวนี้ จากที่ ใน Power Bank เนี่ยเขาเขียนไว้ 2 ก้อนเนี่ยเขาเขียนไว้ 6,000 6,000 6,000 มิลลิแอมนะครับ แต่ทีเนี้ย มันผ่านมาแล้ว 6 ปี แบตมันต้องเสื่อมเป็นธรรมดา ผมก็เลยแกะออกมานะครับ แล้วก็ลองมาทำโหมด test ความจุของมันนะครับ จึงได้ที่เหลือแค่ 1,732 มิลลิแอมนะครับ คือเหลือจาก 3,000 นะ ก้อนละ 3,000 นะฮะ เหลือแค่ 1,700 ถือว่าโอเคไหมในระยะเวลา 6-7 ปีเนี่ย ผมว่าโอเคนะครับ ทีนี้เราจะวัดค่าความจุของมันใช้โหมดไหน มาที่นี่เลย ช่อง1นะฮะ สังเกตเนี่ยตัวเลขกลมๆตัวนี้ นี่คือเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือช่อง1นะครับ กดโหมดค้างไว้ นะครับ กดโหมดค้างไว้แล้วก็กดโหมดซ้ำเป็น fast test fast test นี่ก็คือ ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่ก็ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก คือผมไม่ค่อยได้ใช้นะ ผมถ้าจะวัดความจุเดี๋ยวก่อนนะมันเลิกกระพริบแล้ว วัดความจุก็กดค้างไว้แล้วก็มาที่ no test นะครับ no test ปั๊บ รอให้มันหายกระพริบนะครับ ทีนี้ถ้าจะเลือก คุณผู้ชมก็สามารถมาเลือกได้นะครับ อย่างผมจะเอาที่ให้มัน test เร็วหน่อยนะครับ ก็เป็น max สุดเลยก็คือ 1,000 มิลลิแอมนะครับ คือช่อง 4 ช่องนี้มัน max สุดได้ที่ช่องละ 1,000 มิลลิแอมถ้า สมมติถ้าคุณผู้ชมใช้แค่ช่องเดียวเนี่ย 1,000 มิลลิแอมช่องนี้ช่อง 2 เนี่ยคุณผู้ชมจะใช้โหมด วัดความจุไอ้รวย กวนตีนแล้ว เพื่อนแมวที่บ้านมันบ้านิดนึง เขาอยากจะออกนอกบ้าน ถ้าคุณผู้ชมจะวัดความจุก้อนนี้ด้วยนะครับ ก็เสียบเข้าไปปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นช่อง 2 ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะฮะ มันจะขึ้นมาเลยว่าช่องทานช่อง 2 เนี่ยเข้ามาแล้วนะนะจ๊ะกรุณามาดูด้วย ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนเป็น no test กดโหมดค้างไว้นะฮะไม่กระพริบกดมาปั๊บ มาที่ no test แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นที่ ชาร์จ test ไปเลย 1,000 มิลลิแอมคือมันจะเต็ม max ฉะนั้นไอ้ช่อง 3 4 ถ้าจะเอามา no test ได้ไหม หรือจะเอามาชาร์จได้ไหม ไม่ได้นะฮะ เพราะว่า 2,000 2ช่องละ 1,000 มิลลิแอมเนี่ย คือมันเต็ม max ของมันแล้วนะฮะ เครื่องนี้มันรับที่ เดี๋ยวก่อนนะ มันรับที่ 2 แอมป์นะครับ เนี่ย DC 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ คือ ถ้าคุณจ่ายไฟให้กระแสช่องนี้ 1 แอมป์กระแสช่องนี้ 1 แอมป์แปลว่าเต็มแล้วนะฮะ ไอ้2ช่องที่คุณเอามาใส่จะมาทำ no test เนี่ย คือไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือวิธีสังเกตนะฮะ เนี่ยแหละ อย่างเงี้ย คือมันก็จะทำการ เนี่ยช่อง 1 มันก็เป็น no test นะฮะ คือวัดความจุ ช่อง 2 ก็เป็น no test คือวัดความจุของมันนะครับ ฉะนั้นตอนนี้กำลัง ตรวจสอบความจุ วิธีการของเขาก็คือจะชาร์จให้เต็ม 4.20 โวลต์ก่อนนะครับ แล้วเขาค่อยคายประจุ คือดูดไฟออกจาก แบตเตอรี่ของเรานะครับ แล้วเขาจะเริ่มเขาดูดจนถึงค่าที่ แบตเนี่ยมันถูกตั้งไว้นะครับ ที่เครื่องชาร์จเนี่ยมันตั้งไว้ว่ามันตั้งอาจจะดูดไปถึงเท่าไหร่อ่ะ 2.50 โวลต์นะครับ มันตัดแล้วมันค่อยชาร์จกลับมาใหม่ แต่ทีนี้ข้อที่แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่า แบตเนี่ยไม่ต้องไปเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องไป test บ่อยก็ได้ เพราะเดี๋ยวเขาจะเสื่อมนะฮะ เพราะว่ามันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะดึงกระแสออกจากแบตเตอรี่เนี่ยจนเกือบ หมดเลยเอาไว้ง่ายนะครับ มันจะทำให้แบตมันเสื่อม ฉะนั้นแบตเนี่ยควรมีไฟเลี้ยงด้วยนะฮะ 2.0 2.50 โวลต์เนี่ยถามว่ามันมีไฟเลี้ยงไหมมันมีนะครับ แต่มันต่ำเกินไป ฉะนั้นก็ไม่ต้องทำบ่อยก็ได้นะครับ เนี่ยแหละคือข้อดีของมันของตัว Liitugala lii-500 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ ตัวนี้ ปัญหาอย่างหนึ่ง ชาร์จได้ หลากหลายรุ่นตามนี้คุณผู้ชมดูเลยนะเนี่ย18490เนี่ย26650 2 แต่รุ่นที่ชาร์จไม่ได้คือรุ่นนี้ฮะ อันนี้คือ 21700 เนี่ยคือมันเต็มนะครับมันเต็มยังไงเนี่ย มันกดเข้าไม่ได้แล้วอะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว Xtar ตัวนี้นะครับชาร์จได้นะครับ เนี่ยอันนี้คือชาร์จได้นะครับถ้าคุณผู้ชมใช้ถ่านตัว 21700 เยอะนะครับในชีวิตประจำวันหรืออะไรก็แล้วแต่จะเอาไปทำ power bank หรือเอาไปใช้กับสกูตเตอร์อะไรก็แล้วแต่ แนะนำให้เลือกให้ดูด้วยนะครับว่ารุ่นไหนที่มันรองรับ 21700 นะฮะก็คือมันมีสเปคอยู่ด้านหลังหรือสเปคที่อันนี้แหละตามเว็บไซต์นะครับตาม Shopee Lazada เนี่ยประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมแต่ตัว Liitokala lii-500 ตัวนี้ชาร์จ 21700 ไม่ได้อันนี้คือปัญหาของเขานะครับคุณผู้ชมก็ตัดสินใจเอานะเดี๋ยวก่อนมีเรื่องอะไรอีก ก็ไม่มีเรื่องอะไร นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงพอแค่นี้แล้วแหละถ้ามีคำถามอะไร คุณผู้ชมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาถามได้เลยนะฮะถ้าผมรู้ผมก็ตอบให้แต่ถ้าอันไหนที่ผมไม่รู้จริงผมก็ไม่กล้าตอบคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวจะเป็นข้อมูลที่ผิดๆเปล่าๆนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะถ้าเกิดข้อมูลอันไหนมันผิดไปนะครับก็สามารถมา พิมพ์บอกกันได้นะครับ นะจ๊ะเพราะผมรู้ว่าผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นแต่ก็คือทดลองมาเรื่อยๆทดลองมาเรื่อยๆแล้วก็เสียตังค์มาเรื่อยๆเอาง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้เพียงพอแค่นี้สวัสดีจ้ะ